14 โรงงานจีนนะครับป่วนเลยนะครับ เพราะว่ามก.เนี่ยยกเลิกสัมปทานนะครับ ยกเลิกมาตรฐานทั้งหมดนะครับ ที่ขออนุญาตไปนะครับ ยกเลิกนะครับ เนื่องจากตึกสตง.เนี่ยถล่มนะครับ แล้วก็ทีมงานสุดซอยของท่านเอกนัฏเนี่ยเข้าไปจับ นะครับ เข้าไปจับเข้าไปตรวจสอบนะครับ คือซินเคอร์หยวนก็เคยโดนมาแล้ว1ครั้งนะครับ ก่อนที่ตึกจะถล่มแต่มันก็กลับมาเปิดแอบกลับมาเปิดอีก นะครับ มันไม่กลัวกฎหมายบ้านเรานะครับ ตอนตึกสตง.ถล่มก็สั่งปิดแล้วก็ยังจะแอบอีกนะครับ ตอนเนี้ย นะครับ ก็โดนสั่งปิดอีกรอบหนึ่งคราวนี้เขายกเลิกเลยครับมก.ไม่ให้มาตรฐานเลยก็คือหมายความว่าต้องปิดโรงงาน ไม่ให้ผลิตต่อไปครับด้วยเตาหลอมแบบ IF เตาหลอม IF นี่คือห้ามผลิตเหล็กเอามาก่อใช้ก่อสร้างเด็ดขาด แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ตรงสั่งปิดแล้วย้ายกลับประเทศครับ ประเด็นคือมันเสือกมีคนไทยพูดว่าอะไรรู้ไหมครับเอ้าอย่างนี้เขากลับประเทศแรงงานเราก็ตกงานสิ ไอ้เหี้ยมึงบ้าหรือเปล่า มึงไม่เคยติดตามข่าวสารบ้านเมืองเลยหรือไงวะ ว่าเฮ้ยไอ้โรงงานพวกส้นตีนเนี่ยโรงงานเหี้ยๆพวกเนี้ยมันไม่มีคนไทยเป็นลูกจ้างเว้ย มันมีแต่แรงงานพม่ากับแรงงานจีน มันไม่จ้างคนไทยเลยมันไม่จ้างคนไทยมันไม่ซื้อของไทยเหล็กทักเส้นเดียวมันก็ไม่ซื้อสังกะสีแผ่นหนึ่งมันก็ไม่ซื้อ มึงไปห่วงอะไรมัน ผมเห็นกระทู้แล้วผมอ่านผมไม่ได้ดีใจหรือไม่ได้เสียใจในเรื่องของกระทู้ที่แบบว่าเฮ้ยเขาสั่งปิดได้แล้วแล้วพวกมันจะต้องกลับประเทศนะครับ14โรงก็คือสัมปทานยกเลิกทั้งหมดนะครับแต่กูตกใจไอ้คนไทยที่ไปเม้นอย่างเงี้ย ว่าเฮ้ยทำไมมึงถึงมีความคิดแบบไม่รู้โลกคุณเชื่อไหมสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย ทั้งสัปดาห์เนี่ย นะครับมีคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยเนี่ย ไม่เคยรู้อะไรเลยว่าบ้านเมืองมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ความหายนะมันอยู่ที่หน้าบ้านของตัวเองเนี่ยอยู่ที่หน้าประตูบ้านแล้วอ่ะเผลอๆเข้ามาในบ้านแล้วอ่ะ คนเชื่อไหมมีคนไทยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแบบนี้เยอะแยะไปหมด นะครับคุณเดินสวนกับคนจีนคุณยังไม่รู้มันเป็นอาชญากร นะครับเผลอๆมันเป็นคนที่โทรไปหลอกเงินคุณนะ call center นะครับคือผมบอกว่าการที่ผมออกมาพูดเนี่ยนะ หรือใครๆหลายๆท่านที่ออกมาพูดเรื่องจีนเทาเนี่ย ผมบอกเลยนะว่ามันคือทุกคนต้องฟังแล้วก็ถ้าฟังก็ฟังให้จบด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกันแชร์ออกไป ช่วยกันแชร์ออกไปครับให้คนไทยเราตื่นรู้สักทีครับ คือคนไทยเรายังมีเยอะกว่ามันอยู่นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเข้ามาเยอะกว่าเราอ่ะคุณเชื่อไหมประเทศของเราอ่ะใหญ่ใหญ่ไม่ถึงครึ่งเศษ1/4ของมณฑล1มณฑลของมัน ประเทศเรา ใหญ่ไม่ถึงเศษ1/4ของมณฑลของมันเลย1มณฑลของมันน่ะใหญ่กว่าประเทศเรา4เท่า1มณฑลของมันมีคนมากกว่าประเทศไทยเรามี4เท่า4 ถึง 5เท่าฉะนั้นครับแค่มันย้ายอพยพมาแค่ ครึ่งมณฑลเราก็ล้นแล้วครับ ฉะนั้นครับคุณตื่นรู้ได้แล้วครับผม